หลายคนบอกให้คุณตั้ง Stop Loss แต่ไม่มีใครบอกความจริงข้อนี้ Stop Loss จะไม่มีความหมายเลย ถ้าคุณไม่มีวินัยมากพอ นักเทรดส่วนใหญ่ไม่ได้แพ้ตลาด แต่แพ้ความดื้อของตัวเอง คุณเคยตั้ง Stop Loss ไว้ในหัวไหม คุณเคยลากเส้นบนกราฟแล้วบอกตัวเองว่า ถ้าหลุดตรงนี้ เดี๋ยวจะยอมแพ้จะตัดขาดทุนทันทีหรือเปล่า แต่พอถึงเวลาจริงตอนราคาเข้าใกล้เส้นนั้น คุณกลับไม่ทำตาม คุณเลื่อนมัน คุณหนีมัน คุณบอกตัวเองว่า อีกนิดเดียวเดี๋ยวมันกลับ และหลายครั้งมันไม่กลับ แต่กลายเป็นลากคุณลงลึกกว่าเดิม จาก Stop Loss ที่เคยเป็นรั้วกันภัย กลายเป็นแค่เส้นบนกราฟ ที่ไม่มีความหมายอะไรเลย วันนี้จะพาคุณขุดลึกถึงความจริงที่โหดร้าย แต่จำเป็นต้องรู้ ความจริงที่นักเทรดมือใหม่ส่วนใหญ่ ไม่กล้ายอมรับ นั่นคือ Stop Loss ไม่เคยช่วยใครได้ ถ้าคุณไม่มีวินัยพอ ที่จะปล่อยให้มันทำงาน ความจริงข้อนี้เจ็บ แต่มันคือการเริ่มต้น ของการเป็นนักเทรดตัวจริง ไม่ใช่คนที่เข้าออกตลาดตามอารมณ์ แต่เป็นคนที่อยู่ในเกมได้ยาวพอ ทำกำไรได้นานพอ และไม่ต้องมานั่งแก้พอร์ต หลังโดนอารมณ์ตัวเองทำลาย Stop Loss คือแผน แต่คนส่วนใหญ่ทำลายแผนด้วยตัวเอง ลองคิดภาพง่ายๆ ตอนคุณตั้ง Stop Loss คุณกำลังทำสัญญากับตัวเองว่า ฉันยอมขาดทุนไม่เกินนี้ มันคือการประกาศวินัยของคุณ มันคือเส้นที่คุณบอกตัวเองว่า หากถึงจุดนี้ ฉันจะยอมรับว่าฉันคิดผิด แต่พอตอนราคาจริงเคลื่อนที่ใกล้ Stop Loss หัวใจก็เต้นแรง อารมณ์กลัวเริ่มพุ่ง คุณเริ่มสร้างเหตุผลใหม่ขึ้นมาในหัวทันที เช่น เดี๋ยวมันคงเด้งกลับ มันไม่น่าจะลงมากกว่านี้ พอข่าวดีออกเดี๋ยวราคาก็กลับ ทั้งที่ตอนเข้ากราฟคุณกำหนดแผนชัดเจน แต่ในนาทีวิกฤต คุณกลับทำลายแผนด้วยอารมณ์ทั้งหมด นี่คือเหตุผลที่คนส่วนใหญ่พอร์ตไม่โต ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีความรู้ แต่เพราะพวกเขาไม่ทำตามความรู้ที่มี Stop Loss ไม่ผิด แต่คนที่ไม่เชื่อฟัง Stop Loss ต่างหาก ที่ผิดสัญญากับตัวเอง แล้วรู้ไหมว่าทำไมคุณถึงเลื่อน Stop Loss นั่นเพราะสมองมนุษย์ถูกออกแบบมาให้แพ้ตลาด นี่ไม่ใช่ความผิดของคุณเลย มนุษย์ทุกคนมีสัญชาตญาณหลีกเลี่ยงความสูญเสีย วิทยาศาสตร์บอกว่า ความรู้สึกเจ็บจากการขาดทุนหนึ่งครั้ง เจ็บเท่ากับความรู้สึกดีใจ จากการได้กำไร2-3 ครั้งรวมกัน นั่นหมายความว่า สมองเราเกลียดการขาดทุน มากกว่าที่มันรักการทำกำไร และเมื่อคุณรู้สึกว่ากำลังจะเจ็บ สมองจะหาวิธีหลบมันด้วยวิธีที่สั้นที่สุด คือการเลื่อน Stop Loss ออกไป เพื่อไม่ต้องยอมรับความจริงว่าคุณคิดผิด นี่คือเหตุผลที่ คนปล่อยขาดทุนยาว แต่ปิดกำไรเร็ว คนที่ขาดทุนหนักแต่เก็บกำไรนิดเดียว คน control อารมณ์ไม่ได้ แต่คิดว่าตัวเองมีแผน ตลาดไม่ได้ออกแบบมาให้คนธรรมดาชนะ ตลาดออกแบบมาให้คนที่เข้าใจตัวเอง เท่านั้นที่อยู่รอด พฤติกรรมของนักเทรดที่ไร้วินัย นักเทรด 90%ทำแบบนี้โดยไม่รู้ตัว คุณอาจไม่รู้ แต่นี่คือพฤติกรรมที่ทำให้พอร์ตเจ๊งมากที่สุด เรียงลำดับตั้งแต่เบาที่สุดถึงหนักที่สุด ข้อแรก ขยับ Stop Loss หนีออกไปเรื่อยๆ คิดว่าตัวเองให้พื้นที่ราคา แต่จริงๆ คือให้พื้นที่อารมณ์ทำลายพอร์ต ข้อ 2 ปิด Stop Loss ก่อนถึงจุดเพราะกลัวถูก cut สุดท้ายคุณก็ต้องตัดขาดทุนอยู่ดี แต่เป็นการตัดด้วยมือคุณเอง ข้อ 3 ตั้ง Stop Loss แค่ทำไปงั้น แต่ไม่เคยปล่อยให้มันทำงาน เหมือนนักวิ่งที่ซื้อรองเท้าราคาแพง แต่ไม่เคยลงสนามซ้อมจริง ข้อ 4 หลังโดน Stop Loss เทรดเอาคืนทันที นี่คือจุดที่พอร์ตแตกเร็วที่สุด เพราะคุณไม่ได้เทรดเพื่อชนะ คุณเทรดเพื่อเอาคืนความรู้สึกเจ็บในใจ ข้อสุดท้าย เพิ่มล็อตตอนลบเพื่อหวังกลับตัวเร็วขึ้น นี่คือพฤติกรรมที่อันตรายที่สุด คนที่คิดแบบนี้ทั้งโลก มีจุดจบเดียวกันคือล้างพอร์ต ทุกครั้งที่คุณเจ็บจากตลาด คุณจะโทษตลาดว่ากิน SL ทั้งที่จริง ๆ ตลาดไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณคือใคร ตลาดวิ่งตามสถิติตามเงินตามพฤติกรรมมวลชน แต่คนที่เฝ้าดูอารมณ์คุณอยู่ใกล้ๆ คือตัวคุณเอง ลองย้อนดูเหตุการณ์จริง คุณตั้ง Stop Loss อยู่ดีๆ ราคาวิ่งเข้าใกล้ คุณกลัวถูกตัดขาดทุน คุณขยับออก ราคาวิ่งตามมาอีก คุณขยับอีก สุดท้าย Stop Loss ของคุณไม่มีวันถึง จนคำว่าวินัยสูญหายไปหมด เหลือแค่ความหวังและความเจ็บ ตลาดไม่ได้ลงโทษคุณ คุณลงโทษตัวเอง ด้วยการไม่ยอมรับความจริงต่างหาก นักเทรดมือใหม่เข้าใจผิดว่า Stop Loss คือเครื่องมือกันขาดทุน แต่สำหรับนักเทรดตัวจริง Stop Loss คือเครื่องมือกันอารมณ์พัง เพราะถ้าคุณไม่มี Stop Loss คุณจะไม่มีวันรู้ว่า เมื่อไหร่ควรหยุด คุณจะปล่อยให้ตลาดดึงคุณไปเรื่อยๆ จนหมดทุนหมดแรง หมดใจ Stop Loss จึงมีไว้เพื่อ ป้องกันความเสียหายลุกลาม หยุดอารมณ์ก่อนมันทำลายพอร์ต ทำให้คุณยังอยู่ในเกม ทำให้คุณพร้อมเข้าใหม่ตอนเห็นโอกาสจริง มันคือที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจ ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนกราฟ ลองจินตนาการภาพนี้ มีนักเทรดสองคนเริ่มต้นพร้อมกัน ทั้งคู่มีเงินทุนเท่ากัน ทั้งคู่มีระบบเหมือนกัน แต่มีอย่างเดียวที่ต่างกัน วินัย คนแรก ตั้ง Stop Loss 500 จุด ราคาลงมาลบ 400 เขาเลื่อน Stop Loss ออก ราคาลงอีก เขาเลื่อนอีก สุดท้ายพอร์ตลบ 2,000 จุด เขานั่งงงว่าทำไมตลาดใจร้ายกับฉันจัง คนที่สองตั้ง Stop Loss 500 จุด โดนตัดจริง เขายอมรับการขาดทุน เขายอมรับว่าตลาดไม่เป็นไปตามใจ เขารอจังหวะใหม่ ผ่านไป 3 เดือน คนแรกพอร์ตเหลือน้อยกว่าเดิมครึ่งหนึ่ง คนที่สองพอร์ตเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ เพราะทำตามแผนทุกไม้ นี่คือความต่างระหว่างนักวิเคราะห์ และนักเทรด นักวิเคราะห์เก่งเรื่องการมองทิศทาง แต่นักเทรดเก่งเรื่องการควบคุมตัวเอง วินัยคือระบบที่แพงที่สุด แต่หลายคนไม่อยากซื้อมัน คนซื้อคอร์สแพง คนซื้อระบบแพง คนซื้อ indicator ใหม่ทุกเดือน แต่สิ่งที่พวกเขาไม่ซื้อคือวินัย ทั้งที่มันไม่ได้ใช้เงินเลย แต่มันใช้พลังใจมากที่สุด นักเทรดที่รอด ไม่ใช่คนที่มีของเยอะที่สุด แต่คือคนที่รักษาของที่มีได้ดีที่สุด Stop Loss ไม่ได้มีไว้ทำให้คุณรวย แต่มีไว้กันพอร์ตแตก นี่คือความเข้าใจผิดทั่วโลก มือใหม่คิดว่า Stop Loss คืออุปกรณ์ควบคุมกำไรขาดทุน แต่มืออาชีพรู้ว่า Stop Loss คือกำแพงกันพอร์ตระเบิด เพราะถ้าคุณไม่มี Stop Loss ทุกครั้งที่คุณผิดทาง ความเสียหายจะไม่หยุด และมันจะลุกลามจนหมดทั้งบัญชี Stop Loss ไม่ได้ทำให้คุณกำไร แต่มันให้โอกาสในการทำกำไรในวันต่อไป ถ้าคุณไม่มีวินัย Stop Loss จะกลายเป็นศัตรูของคุณทันที คุณจะโทษมันว่า ตลาดมากิน Stop Loss แล้วดีดกลับ Stop Loss ทำให้พอร์ตลด ทั้งที่จริงแล้ว คุณไม่ได้ให้โอกาส Stop Loss ทำหน้าที่ของมันเลย Stop Loss ไม่ได้ทำร้ายคุณ การไม่ยอมรับผิดต่างหากที่ทำร้ายคุณ การกลัวความจริงทำให้คุณขยับมันออกไปเรื่อยๆ จนท้ายที่สุด มันไม่เหลือประโยชน์อะไรเลย สิ่งที่อยากให้คุณกลับไปคิดคือ Stop Loss ไม่เคยช่วยคุณ ถ้าคุณไม่ปล่อยให้มันช่วย มันไม่ใช่เครื่องมือวิเศษ มันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณรวย แต่มันคือเข็มทิศทางจิตใจ ที่บอกว่าคุณยังควบคุมตัวเองได้อยู่หรือไม่ ทุกครั้งที่คุณเลื่อน Stop Loss คุณกำลังบอกตลาดว่า ฉันปล่อยให้อารมณ์คุมฉันแล้ว ทุกครั้งที่คุณไม่ตัดขาดทุน คุณกำลังบอกกับตัวเองว่า ฉันยอมให้ความกลัวกำหนดอนาคตของฉัน และทุกครั้งที่คุณพยายามวิ่งหนีการขาดทุน สุดท้ายคุณจะเจอการขาดทุนที่ใหญ่กว่าเดิมเสมอ จำไว้อย่างหนึ่ง นักเทรดที่รอดไม่ใช่คนที่แม่น แต่คือคนที่ไม่หักหลังแผนของตัวเอง วินัยไม่ใช่ของหรูหราที่ซื้อได้ด้วยเงิน แต่มันคือสิ่งที่คุณต้องสร้างด้วยตัวเอง ทีละไม้ ทีละวัน และถ้าคุณสามารถปล่อยให้ Stop Loss ทำงานได้จริง คุณจะไม่ใช่นักเทรดที่หวังรอด แต่จะเป็นนักเทรดที่รอดจริง มีอนาคตจริง และได้กำไรจริงในระยะยาว ถ้าคุณชอบแนวคิดดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องแนวคิดนักเทรด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ